สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่เข้ามาหอดบังซิปโมกเนาะพี่น้องมากับพอดีผีงานผีผีตาลงานเขาเนาะพี่น้องคนผาลงนี่แล้วพี่น้องเป็นผาที่เขาเจาะเห็ดเบียกเนาะจอน,นี่กาลังเห็ดเบียกสบายดีหูซึกว่าตั้งแต่จอน,นี่มาเห็ดงานอยู่ไทยเนาะพี่น้องแบบเป็นผูเป็น,นข้นขืนะนะ แต่ว่ามาดยืดน้ำอิทิตานกับซาสกอยคือบาซีหนาแบบซอไซึ้นเนาะพี่น้องแบบแห้งึ้นนะแบบมันมีน้ำมีนวลึ้นตอนอยู่บา้านน้ำโบคืออีสังผะผะคนผ่าลงเนาะพี่น้องอู้ปักได้ลายทงมันนึคผะ พี่งานลายเนาะสวงนี้ถ่ายปีเนาะพี่น้องถ่ายปี2000สองพันสหางานเขาหายจอนหนีกับพี่ไมค์คนลงเนาะคนผาลงกะแค่แน,น่พี่น้องจอนหนีมากแบบน,นี้ค้นยื้เพื่อนกะหายห่วง นี่แหละพี่น้องผาเ,วเวขาจะค้นผา,า,า,ถถงานลงปุ๊บเต็มรถนะคักนะทางน่ะก้อยก็เหตุงานปูผาเนาะพี่น้องพี่ใหม่ก็บรรยาเหตุงานหรอกพี่น้องย่างไปย่างมาเล็กๆน้อยๆมาเล็นเนาะพี่น้องมาเล่นมาเบืองเขาจะเห็ุงานแต่ว่าเฮาควาสามารถทายงานให้เบิ่งเนาะได้เนาะพี่น้องงานบางอย่างเพื่อนก็บกบกะทายบบได้ค่นะ ข้างนี้แม่แปว้วกำลังพา่พาพ่าปากผ่าไว้แม่เราพาผาไว้ปากผ่าเอามาแต่ละยอกมาล้พี่น้องพี่จอนนี่ซื้อมาซื้อซอยน้ำถ่วหน่วยละสิบบาทออแลวบ้างผ่าถึงมือได้ไหมมีได้เอ,อี๊ยนี่เด็กหกเข็มเนี่ยค่ะหายดีหรือ,อยังคะเห็นพี่สกอยบอกออมีต้นนี้เนี่ยวาจ้ะออ้ห้มคมนัวไปซับไก่นะเพลนนี่ เอาไปแช่ก่อนเนี่ย e มีตัวนี yeah. yeah. ้ร่น่นเซตีนีแม่พี่น้องยิบหกเข็มมอมแม่เพื่อนจะเดินได้เนี่ยเอ็นขาดขาดยางได้เนี่ยเขาทำแทงเป็นพิการได้เบี้ยใหญ่ชีพคนพิการแล้วแบบผู้เฒ่าแห้งน่านแพ้แห้งน่านหายดีได้พี่น้องบ่ได้คื่อเด็กหน่อยนะ จะเดือนเลยยังเก็บเลยเลยยังระบมยังอักเสบยังไม่เลิกยาเลยเพราะว่ามีตัวนี้ตอนขอยเอาไปซับไก่กับโคมโคมนะแม่เออมันเข่าขาเขาเนี่ยมันล่นเห็ดจะได้แม่จังวันลนเชตินมันอยู่บนเขียงแม่ยกคบไงมันไปโดนมันมันก็เลยล่วงใส่เท้าอ๋ออือี่แม่เราเห็ดกินเนาะพี่น้องมันมี่ลุดมือเอยบ่ได้ลุดมือมันล่วงมันล่นล่น พกไปโดนมันก็เลยร่วงน้าใส่มันเม็ดมันนาอะไรก็เม็ดมันนักเนาะค่อมพอดมันคมให้ค่มนั่นมันเม็าหน่อยนึงก็ได้ไงใส่ใยาปโอ้ยตัวคือว่าพากินเองตัวก็ใส่ผู้ถ่าตัวเสียไปพี่น้องเดียวนั่งเล่นย่างเล่น กกได้อยู่บ่แหมืนแกได้นะแต่ก็ไม่ได้ไแดงไม่มีมัดเชาะไหมน,นี่ได้แล้วอะไแล้วหน้าตาของเชาแหกงด้ยงานเลงในเดืยวนี้เนาะงาน,น,นงานงานเข่าตีหนึ<า>่นงตีสอ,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 องบอคือกันนอนตีหนึ่งตีสองคือกันอีจอนมันกินแต่น้ำเลยค่ะเออกินแต่น้ำเนื้อมันเบาเอาน้ำมันก็ยังเหลือมันยังกินไม่หมดมมัันยงไ่ อยู่บ้านมีแม่ลมลื่นได้พี่น้องคล้ายๆก็อยู่บ้านเนาะมันมีต้นม่วงต้นไม้แน่ไข่แน่น้งแสแ่นนบแบเย็นกินนะจังแสบเออไปฮะไปให้พี่ดิ่งน้ำงานไปยินน้ำเฮ็ดน้ำ <laughs> ขนาดมันรอยแล้วเนี่ยบ้านจะให้เมียเบื้องนี่เป็นเบืเ้องจอหน,นี่เฮ็ดงานเนาะพี่น้องอพี่ตาลบอกว่าขางนีทายได้เนาะเพราะว่าบ่มีงานอะน งานเป็นงานที่สามารถถ่ายคลิปได้นะเพราะว่มีงานที่ถ่ายคลิปได้ก็ถ่ายคลิปบ่ดได้น้อพี่น้องอันนี้งานของจอนนี่กะเป้าเน้อพี่น้องเป้าใส่ได้มือแล้วก็ใส่เครื่องนาะ เบิ่งตอนี้เหตุงานเด้อพี่หน่องขยันคันแข้งขนาดรูด้มันสั่งอนาคโคตรคนว่าเมื่อไง่วะจอนมวนยู่สิเหตุงานอยู่นี่มวนอยู่ข้างไหนเงนไ่จ่เหตุงานเห็นมันเก่งท่นอยากได้งเงิน อยางนด้เงินก็นเห็นงานเก่เงๆคือพี่ไม้คือไอานาฮะไปเริ่งวิธีพี่ไม้เราปาดปาดสีเนาะพี่นนองเป็นตะมวน <c oughs> แต่ใส่แห้งเตอบอย อันนี้จะละจะทบซีจักรหลอบซองหลอบบอกปาดปาดซีซองหลอบเนาะพี่น้องเพื่อให้ซีมันงามเพดรเสือหับเพชรเสือเด้อพี่น้องแต่ว่าคิวงานปีนี้แนนแห้งอาจจะเป็นปีหน้าปีหน้าใช่ไหมพี่ว่างไหมปีหน้าคิวงาน ง่ายเลยเหรอค่ะอ๋อทักก็ถามก่อนนะทักมากก่อนก็ได้เด้อยพี่น้องผุ้ใดสนใจอย่างเช็ดเสือเป่าแบบน,นี้เลยเนาะออกเลยน,เน,น้านปดเสือไม่หมดเต็มเต็มโตเสื ใส่ถัาวแก่อีกเนาะนี่ใส่ถัาวแก่ก็ได้ได้พี่น้อง เ็กก้ก็เห็นเป็นบอแบบลน,นี่นี่ลอยตได้ตลอยตบ่ลอยโ,อยโหล,หลยอยตนี่ใส่เวลาปาดเทิงบอสุงมโอ้โหเกินมันไงว่าตะป่าน้ามันใส่แปะปลาแป๊บเดียวนาะปาดตัวปาดไว้่ว่าตรงทีเสียเวลาชือตเป่าอ๋อตะห่าปะตะห่าปู เครื่องเป่าใส่ได้อยู่ตัวนะแม่บ่เครื่องเป่าได้แต่ว่ามันต้องมันใส่สีคลนสียางสารนีโหดเลยอ๋อใส่สีน่ายาซีปิโซอะไรกันเจกาใเสียตัวนี้เด้ปะฮะเออเนเนะ ข้าวโตใหญ่ม่ต้องใส่คืเนาะอือละลาใส่ได้หลายละลาเใส่เสียุยแฟนมาริโอแฟนมาิโออนง่ชื่อจะได้ว่าชื่อพี่อีหยังวะพี่มาิโอบ่ก็อีหยังวะจันจิจันจิเออใส่ปดโต้ละใส่หลายคนอ๋อมันาเนาะเบาแห้งก็ได้เฮาก็สิไปเฮ็ดงานเ่เนได้่มือนี้ เจ้าเบิ่งกนาควยน้ำมันนไม่คหรอเลยอายเลยเคิน <c oughs> คือกันแน่นิถ้าเกิดสาพับหนาตาแบบดูสาพกวาม่พีใหม่กยย็ยิ้มก,ก่อนก็ถ่ายก่อนยิ้มบ๊อลควยเี่คือขอยิ้ไปละซ้อมหน่อยยินไปละบอกออินเผาแล้วย่งแล้วก็สิน่นุงงานแล้วเิ่นำลูลโกโอเหตดโอตหามุ้งผัดหุกมุ้ง,งลเขาโอ โตไปหอดหาถูกมเสียงคืนคืนนี้ค่อยจะสู้เพื่อเอื้อยเออนะพี่ไปยืนน้งัได้เด้ออยู่ไรนี้เปอาทิตย์นึงกับพอว่าได้อาทิตย์นึงยังหน่อยอาทิตย์นึงเนาะยังบ่าคุ่อยกจำคุ้จำคุณนหน่ายมอนในฝูงไหมงานรักกี้ใช้เวลาลงงานหนเนาะเวลาลงงานไดน คลิปนี้ก็สิได้จพี่งเทนี่เด้อนี่แม่เพิ่นให้ขอจบคลิปให้พพี่น้องไวเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกําลังใจให้สาวพีใหม่สาวเราใต้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย